ครับ สวัสดีครับครับหนุ่มผมหนุ่ม PROJECT PLAN นะครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม S-Curve Tirple Bar Pro นะครับ ซึ่งเป็นตัว พัฒนาจาก S-Curve Tirple Bar เดิมนะครับ รายการมามาถึงหน้าแรกนะครับ เราก็มาใส่รายละเอียดของ โปรแกรมก่อนนะครับ ชื่อโครงการนะครับกำหนดวันนะครับ ส่วนช่วงเวลานะครับ ถ้าตั้ง ถ้าวางแผนครั้งแรกนะครับ ให้ตั้งเป็นวันวันเดียวกับวันเริ่มงานนะครับ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนสองนะครับ ครับ ส่วนเรื่อง overhead ถ้าเราจะใส่ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แบบใส่ตรงนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ เราก็ดูที่ หมายเหตุนี่นะครับ มันจะเป็นขั้นตอนในการทำนะครับ ซึ่งจะบอกรายละเอียดครบถ้วนนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาใส่รายละเอียดงานนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า บรรทัดนะครับ สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ส่วนบรรทัดไหนที่เราไม่ใช้นะครับ เราก็ delete ออกไปนะครับ เฉพาะตัวอักษรสีแดงนะครับ เราก็ delete ออกได้เลย นะครับ พอเราใส่รายละเอียดเสร็จนะครับ เราก็มากำหนด วันเริ่มงานนะครับ แล้วก็ จำนวนวันที่ทำนะครับ แล้วก็มูลค่างานนะครับ ตามตามลำดับนะครับ ตารางตัวนี้เป็นตารางของแผนงานตามสัญญานะครับ ซึ่ง Triple Bar เนี่ยจะมีอยู่สาม สามแกนนะครับ จะมี แผนงานตามสัญญา แผนงานตามจริง แล้วก็ ตัว action นะครับ ซึ่งเราทำทำตัวแผนงานตามสัญญาเสร็จนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนตัวนี้ โปรแกรมมันจะลิงก์จะลิงก์มาให้นะครับ แผนงานตามจริงนะครับ มันจะลิงก์จากแผนงานตามสัญญานะครับ ถ้า เนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนวันเริ่มนะครับ สมมุติเราเปลี่ยนวันเริ่ม ก่อนสิบวันนะครับ เราใส่สิบนะครับ มันก็จะเพิ่ม มันก็จะเปลี่ยนวันเริ่มก่อนสิบวันนะครับ จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าสมมติเรา เริ่มงานหลังสิบวันนะครับ เราต้องใส่ติดลบนะครับ มันจะขึ้นสีแดง นะครับ แล้วก็ มีเปลี่ยนจำนวนวันนะครับ จากจำนวนวันเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าวัน ถ้าเราจะเปลี่ยนลดหรือจะเพิ่มก็เป็นลักษณะเดียวกัน ถ้าเพิ่มใส่สิบ นะครับ ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแต่ถ้าจะลดก็ใส่ลบสิบนะครับ มันก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ ตารางตัวนี้มันก็จะจบ จบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ไปที่ช่องที่สี่นะครับ นี่ช่องที่หนึ่ง สอง สาม ช่องที่สี่แล้วก็ใส่กดสี่นะครับ มันก็จะไปหน้าที่ตารางติดตามงานนะครับ ซึ่งตารางติดตามงานเนี่ย มันจะอ้างอิงจาก เอ่อตัวแผนงานมานะครับ ตัวเนี้ยสมมติเรา ไปที่วันที่สาม สามสิบเอ็ดเดือนสี่ สามสิบเอ็ดเดือนสาม นะครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ โดยเราเราสามารถดูอ้างอิงได้นะครับ สมมติถ้าเราเริ่มเริ่มก่อน เราก็ ใส่ห้า เริ่มก่อนก่อนแผนนะครับ ถ้าเริ่มหลังแผนเราก็ใส่ลบ เหมือนกันลักษณะเดียวกัน แต่ถ้าสมมติเราทำตามแผนเราไม่ต้องใส่เลยใส่ศูนย์ นะครับ ส่วนช่องเปอร์เซ็นต์ action นะครับ ตัวนี้ เราก็ดูจากหน้างานจริงนะครับ ที่ว่าเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ในงานนั้นนะครับ หรือเราจะอ้างอิงจาก ตัวโปรแกรมก็ได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมได้ เก้าจุดสาม แล้วก็ เก้าจุดสาม นะครับ สามนะครับ เป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมลองสมมุติว่าเป็นเดือน เดือนห้านะครับ นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะคำนวณให้นะครับ ว่าว่ามีแผนไหนเริ่มแล้วบ้างนะครับ แผนไหนที่เริ่มแล้วเราก็ต้องใส่โปร progress นะครับ ซึ่ง progress เราก็ดูตรงนี้ก็ได้หรือตามจริงนะครับ เราใส่นะครับ อันนี้ห้าสิบสี่เราก็ใส่ห้าสิบห้า นะครับ ในกรณีที่ว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โปรแกรมก็จะขึ้น ขึ้นให้กำหนดเอง ซึ่งตัวกำหนดเองเนี่ยเราต้องใส่ตามนี้นะครับห้าสิบสามวัน เราใส่ห้าสิบสามวันเพื่อที่จะให้วันที่ตัดตัดงวดงานเนี่ยมันตรงกันนะครับ ถ้าถ้าสังเกตเนี่ย ตอนนี้ มันอันนี้ ก็ร้อยเหมือนกันแต่ยังไม่ตรงนะครับ มันต้องใส่หกสิบหกวัน นะครับ มันจะขึ้นตรงกันเลย นะครับส่วนตรงนี้อ่ะ เราได้ร้อยแล้วใส่ร้อยนะครับ ก็สี่หกวัน นะครับเราก็ไล่ไล่มา เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง <coughs> นี่คือทำตามแผนนะครับ แต่ถ้าตามจริงเราได้มากกว่านั้น สมมติว่างานนี้เราทำได้สามสิบก็ใส่สามสิบก็ไม่เป็นไร นะครับ ใส่สิบตามทำตามแผนเลย ส่วนโปรแกรมอาจจะรันรันมาให้ว่างานไหนที่มันเริ่มแล้ว มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ เราก็ต้องใส่ progress เข้าไปนะครับ เหมือนนี้สามสิบ ตรงนี้ได้ร้อย นะครับร้อยพอขึ้นร้อยปุ๊บมันจะเขียนว่ากำหนดเองเราก็ต้องมากำหนดโดยใช้ใช้ตัวเลขตัวเองนะครับห้าสิบสาม ห้าสิบสาม หกสิบหก นะครับ มันจะตัดตัดเท่ากัน ตัดเดือนห้านะครับแล้วก็จะไล่ไปเป็นลักษณะเหมือนกันทุกอันนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ ไปที่หน้า การอัปเดตความก้าวหน้าของโครงการนะครับ ตัวนี้เราก็ไปไปไล่ดูได้ ซึ่ง ถ้าสมมติว่าตัดวันที่ห้านะครับไอ้ตัดเดือนห้านะครับ ก็คือตรงนี้ ซึ่งตัวเลขตัวนี้มาจากตรงไหน เราก็สามารถดูได้ว่าผลความก้าวหน้าของสัปดาห์นี้มัน เจ็ดจุด เจ็ดจุดสี่แปด นะครับ ซึ่ง ตัวเลขตัวนี้มาจากตรงไหน มาจาก ตารางนี้นะครับ ที่เรามีการตามรวมกันมาแล้วก็จะมาสรุปให้ตรงนี้ คือผล งานความก้าวหน้า ของสัปดาห์นี้นะครับ เจ็ดจุดสี่แปด นะครับ หรือเราก็สามารถคำนวณใส่เข้าไปเองได้นะครับ จะมีช่องช่องนี้นะครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ตามแผนนะครับ เราอ้างอิงจากเปอร์เซ็นต์ตามแผนก็ได้ หรือเราจะมาอ้างอิงจากผลงานความก้าวหน้าของสัปดาห์ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ไป ส่วนช่องนี้นะครับ เบิกงวดรายเดือนนะครับ แล้วก็ ใส่ตามเบิกงวดตามจริงนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เราอ้างอิงจาก แผนงานเบิกงวดก็ได้ หรือเราเบิกเบิกตามจริงเท่าไหร่เราก็ใส่เท่านั้นนะครับ พอเสร็จนะครับ เรามามากดตัว ตัวนี้นะครับ จะขึ้นตัวกราฟขึ้นมานะครับ ที่เรา ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ อันนี้คือสาม สามร้อย ร้อยสามสิบห้าแถวนะครับ ส่วนตัวไหนที่เราไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ เราก็ใช้ไปซ่อนแถวนะครับ อย่างนี้เราก็ซ่อนแถวนะครับ แล้วก็ซ่อนแถวไป หรือไฮไปนะครับ ก็จะจบ ส่วนตรงนี้เราก็ขยับขึ้นไปนะครับ ประมาณอย่างนี้ ครับ ส่วนในตัวตัวสรุปนะครับ มันจะมีตัวสรุปตัวนี้ก็คือจะขึ้นให้อัตโนมัติ แต่เราต้องขยับ ขยับเองนะครับตรงนี้ต้องขยับเองให้แบบมาชี้ตรงที่เราตัดงวดนะครับ เราก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนหน้านี้ก็จะมีช่อง milestone นะครับ เราสามารถกำหนด milestone ได้ ถ้าตัวไหนไม่เอานะครับ ก็ลบออก นะครับ สมมติว่ากำหนด milestone อย่างนี้ได้นะครับ ถ้าไม่เอาเลยก็ลบออกเลย หรือจะเปลี่ยนหัวข้อเป็นอย่างอื่นก็ได้ ตัวโปรแกรมไม่ได้ล็อกนะครับ พอเสร็จนะครับ เราก็กด Control P เพื่อจะพิมพ์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะจัดหน้ากระดาษไว้ให้แล้วนะครับ สามารถพิมพ์ออกมาได้เลย นะครับ ก็ โซนตรงนี้ <coughs> ผมตั้งไว้ที่ สิบสอง เดือน แต่จริงๆมัน ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เราสามารถไปเปิดนะครับ แล้วก็มันถึงเท่าไหร่เราก็ต้องจัดหน้ากระดาษเอานะครับ ส่วนนี้จะไปยี่สิบเดือนแล้วก็ แค่ไป เปิดมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไปจัดหน้ามัน นะครับยี่สิบเดือนแล้วก็ยี่สิบเดือน แค่นี้ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเป็นได้ละโอเค